สวัสดีค่ะทุกท่านคะวันนี้ก็กลับมาเจอกันค่ะที่อู่หรรษาอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมรถดัมรุ่นนี้กันบ้างค่ะ เป็นหัวอีซูโรโบคอปนะคะ หัวตอนเดียวค่ะ หัวไม่มีที่นอนข้างหลังนะคะ เป็นหัวเดียวคัสซีนอกค่ะคันนี้เล่มทะเบียนก็ออกเรียบร้อยค่ะ ลูกค้าก็กำลังเดินทางจะมารับรถจากทางอู่ของเราไปไว้ใช้งานนะคะ ไปไว้ดูแลต่อค่ะคันนี้นะคะ ความยาวของกระบะสามเมตรแปดสิบเซนค่ะ รวมฝาท้ายนะคะ ฝาข้างห้าสิบระแนงสองไม้ค่ะ ชุดแต่งของคันนี้ประมาณนี้ค่ะ ติดฟิล์มสีดำนะคะ ราคาจบอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่น บาทค่ะ โรโบคอปตอนเดียว เครื่อง สี่ เอช เค สองร้อยสิบ เทอร์โบค่ะ เครื่องสี่สูบนะคะ อ่าสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะพาเดินชมรอบๆคันของคันนี้ค่ะ ก็ได้ฤกษ์ดีค่ะ ลูกค้าเดินทางมารับรถ จากทางอู่ของเราไปไว้ใช้งานค่ะ พี่ๆก็อยู่จังหวัดเดียวกันกับทางอู่ค่ะ จังหวัดสุรินทร์แต่คนละอำเภอค่ะ อ่า ตัวนี้จะเดินไปอยู่ที่เดินทางไปอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันกันบ้างค่ะ คันนี้เป็นสีเขียวมะนาวนะคะ ตัดลายลายนี้เลยค่ะ ลายเพชรเสาหน้าเสาท้ายเป็นลายเพชรนะคะ ฝาข้างก็ลายนี้ค่ะ สวยงามเด่นมากค่ะ อยู่ในร่มก็เป็นสีหนึ่งออกแดดก็จะเป็นสว่างอีกสีหนึ่งนะคะสำหรับตัวนี้ เปิดหน้ารถตัวนี้เป็นลายธงชาติเต็มผืนอีกเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคอนโซลหน้ากันบ้างนะคะ อ่า คอนโซลหน้าหัวเก๋งนะคะ พวกพี่ๆก็ได้ฤกษ์นะคะ รับขวัญรถพวงมาลัยนะคะ ห้อย ได้ฤกษ์ดีนะคะ หุ้มพวงมาลัยหนังแก้วสีชมพูค่ะ ตัวนี้ เบาะดำตะเข็บแดงค่ะ เก็บความเรียบร้อยภายในหัวเก๋งให้ลูกค้าก่อนส่งมอบทุกคันนะคะ อืม อ่า ตัวนี้ก็เป็นหัวเดี่ยวค่ะ ไม่มีที่นอนนะคะ ลูกค้าข้างหลังนะคะ ตามนี้ค่ะ อ่า ถังน้ำมันตัวนี้มาใหญ่ค่ะ เป็นถังสองร้อยลิตรค่ะ ความยาวฝาข้างนะคะ สามเมตรแปดสิบเซนค่ะ รวมฝาท้าย กระทะใหม่ยางใหม่ทั้งหกเส้นค่ะ ลายฝาท้ายเป็นลายนี้ค่ะ ปากนกแก้วอยู่ข้าง หูช้างคู่ดันท้ายนะคะ บังฝุ่นหลังล้อเต็มๆแบบนี้ค่ะ ระบบการเดินท่อของคันนี้นะคะ เป็นท่อแต่งเอสเลดไทเทนะคะแหนบเสริมให้ลูกค้าพร้อมใช้งานแบตใหม่ทั้งสองลูกทำที่ล็อกให้เรียบร้อยนะคะ กันราวกันถังน้ำมันนะคะ ใส่ให้นะคะ ตัวนี้ก็สามารถถอดออกได้ค่ะ ระบบระบบลมระบบเบรกของคันนี้เป็นเทฟฟี่ค่ะ ถังลมมาเป็นถังนี้เลยนะคะ สตาร์ทเครื่องนะคะ พี่สตาร์ทเครื่องไว้นะคะพี่เจ้าของรถ ยกหัวรถ เดี๋ยวยกหัวดูเครื่องของคันนี้กันบ้างนะคะ ก่อนที่จะส่งมอบนะคะ ลูกค้าก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ อ่าตัวนี้เป็นเครื่อง สี่ เอช เค สี่สูบนะคะ บุกกันความร้อนมาสภาพนี้ค่ะ หมายเลขเครื่องหมายเลขคัสซีจะอยู่ฝั่งหน้าขวานะคะ ฝั่งคนขับค่ะตัวนี้ เอาลงเลยค่ะผิด อ่า เช็คเบิ่งไฟเบิ่งค่ะพี่ติดหมดบ่ค่ะเปิดไฟเพิ่นเช็คไฟ เบิ่งรถบ่ค่ะ อ่า เช็คระบบไฟนะคะ ก่อนที่จะส่งให้ลูกค้านะคะ ติดหมดไหม อ่า ก่อนเดินทางค่ะ ไฟเลี้ยว ไฟหัวเก๋ง ไฟผ่าหมาก ไฟตัดหมอกนะคะ อ่า ติดหมดค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ก็ฝากลูกค้าทุกท่านไว้ด้วยค่ะ ถ้าสนใจนะคะ อยากได้รถดัมสักคันหนึ่งไปไว้ใช้งานนะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ของอู่หรรษานะคะ สองเบอร์ค่ะ ศูนย์แปดหนึ่ง สามหกหนึ่ง เก้าสองสามเก้า ค่ะ ศูนย์แปดเก้า สองเจ็ดเจ็ด แปดห้าสี่เก้า นะคะ ก็ทักมาคุยกันได้ หรือจะแวะมาที่อู่มาดูรถได้ตัวจริงเลยนะคะ ทางอู่ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ให้บริการลูกค้าทุกท่านค่ะ แวะเข้ามาชมที่อู่ของเรากันเยอะๆนะคะ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ดีอีกคันหนึ่งค่ะ พี่ๆจากอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ จังหวัดเดียวกันกับทางอู่เลย แต่คนละอำเภอนะคะ เดินทางมารับรถจากทางอู่ไปไว้ใช้งาน อันนี้นะคะ ก็ขอให้พี่ๆเดินทางกลับนะคะ โดยปลอดภัยนะคะ ไปทำงานก็ขอให้การงานเยอะๆ ร่ำรวยยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ คิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมดังใจปรารถนาค่ะ อวยพรอวยชัยให้ลูกค้าของเราโชคดีมีชัยตลอดปี หกสี่ และตลอดไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ทางอู่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อู่หรรษาของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปหน้าอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเอารถสวยๆมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ